สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่สำคัญมากๆ แต่ว่าหลายทีก็อาจจะถูกมองข้ามไปค่ะ ก็คือบทบาทของประเทศจีนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ โดยเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลบทความที่เรามีตรงนี้นะคะ คือเวลาเรานึกถึงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยภาพที่มักจะผุดขึ้นมาก็คงเป็นสมรภูมิในยุโรปใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งแปซิฟิก การโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์อะไรแบบนั้น แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอีกสมรภูมิที่ใหญ่มาก แล้วก็ยาวนานมากๆ คือในภาคพื้นเอเชียที่จีนเป็นเหมือนศูนย์กลางเลย วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมบทบาทของจีนถึงสำคัญ แล้วมันส่งผลยังไงกับภาพรวมสงครามบ้าง เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย
ครับ การทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันช่วยปรับมุมมองเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าบทบาทของจีนเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวประกอบนะครับ แต่เป็นตัวแปรสำคัญเลย ที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อยุทธศาสตร์โดยรวมของสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือ การรับมือกับจักรวรรดิญี่ปุ่นในเอเชีย การสู้รบในจีนมันซับซ้อนมันยืดเยื้อ การเจาะลึกตรงนี้จะทำให้เราเห็นภาพสงครามที่มันสมบูรณ์ขึ้นครับ
นั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ หลายคนทราบว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรป เริ่มปี 1939 ตอนเยอรมนีบุกโปแลนด์ แต่เหมือนว่าที่อีกฝั่งของโลกเนี่ย ความขัดแย้งใหญ่ ๆ มันเริ่มก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ สงครามที่เรารู้จักในชื่อสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่2เนี่ยเริ่มอย่างเป็นทางการเลยคือ 7 กรกฎาคม 1937 หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันที่สะพานมาโคโปโลใกล้ๆปักกิ่ง ซึ่งมันเร็วกว่าสงครามในยุโรปตั้ง 2 ปีเต็มๆเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์นั้นนะครับไม่ใช่แค่การปะทะเล็กๆ ตามชายแดนนะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ญี่ปุ่นเข้ารุกรานจีนแบบเต็มรูปแบบเลย
อ๋อ หมายความว่าจีนต้องเผชิญกับการรุกรานเต็มรูปแบบจากญี่ปุ่นอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่สงครามโลกมันจะขยายวงไปทั่วโลกจริง ๆ เสียอีก
ใช่ครับ แล้วถ้ามองให้กว้างกว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเนี่ยอาจจะนับย้อนไปไกลกว่านั้นอีก คือตั้งแต่ปี 1931 เลย ตอนที่ญี่ปุ่นบุกยึดแมนจูเรีย หรือเหตุการณ์มุกเดน ซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นเหมือนการจุดชนวนความขัดแย้งระยะยาวมาแล้ว ถ้านับจากจุดนั้นเนี่ยจีนก็อยู่ในภาวะสงครามหรือกึ่งกึ่งสงครามกับญี่ปุ่นมาเรื่อยๆ รวมเวลาแล้วอาจจะถึง 14 ปีเลยนะครับ
โห 14 ปี
ครับ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานกว่าพันธมิตรหลักๆ เกือบทั้งหมดเลย
นานมากจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพประเทศที่ต้องอยู่ในสงครามต่อเนื่องนานขนาดนั้น มันคงกระทบหนักมากๆ แล้วการต่อสู้ที่ยาวนานขนาดนี้มันสำคัญทางยุทธศาสตร์กับฝ่ายสัมพันธมิตรโดยรวมยังไงบ้างคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ ประเด็นหลักเลยก็คือ การที่จีนสามารถตรึงกำลังทหารญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลไว้บนภาคพื้นทวีปได้ คือการต่อต้านที่เหนียวแน่นแล้วก็ยืดเยื้อของจีนเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นต้องทุ่มทรัพยากรกำลังพลมหาศาลเลย เพื่อพยายามจะเอาชนะในจีนให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ทำไม่สำเร็จ
คำว่าตรึงกำลังนี่น่าสนใจค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันส่งผลยังไงแบบเป็นรูปธรรม
ครับ คือมีการประมาณการกันนะครับว่าในช่วงที่สงครามกำลังเข้มข้นสุดๆ เนี่ย กองทัพบกญี่ปุ่นกว่า 70%
70%เลยเหรอคะ
ครับ หรือคิดเป็นทหารหลายล้านนายเลย ถูกส่งมาประจำการมาสู้รบอยู่ในจีนนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับกำลังพลมหาศาลขนาดนั้นถูกผูกติดอยู่กับสมรภูมิเดี่ยว เป็นเวลาหลาย ๆ ปี
โห 70%ของกองทัพบกนี่มันเยอะมากๆ แสดงว่าญี่ปุ่นก็เหลือทหารไม่มากที่จะไปใช้รบที่อื่นสิคะ
ถูกต้องครับ ผลกระทบทางยุทธศาสตร์เลยก็คือ ญี่ปุ่นไม่สามารถจะโยกกำลังพลส่วนนี้ไปใช้ในแนวรบอื่น ๆ ได้เต็มที่ ลองนึกถึงแนวรบในแปซิฟิกใต้นะครับ ที่ญี่ปุ่นกำลังสู้กับอเมริกากับพันธมิตรอย่างหนักเลย การที่ทหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ติดอยู่ในจีนเนี่ยทำให้กำลังเสริมที่จะส่งไปช่วยรบตามเกาะต่างๆ หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันก็มีจำกัดลงไปมาก อันนี้เป็นการช่วยลดแรงกดดันให้กองทัพอเมริกาและก็พันธมิตรในแปซิฟิกได้เยอะมากๆครับ
ไม่ใช่แค่แปซิฟิกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามันส่งผลกับทางโซเวียตด้วย
ใช่เลยครับ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญมากเหมือนกัน คือญี่ปุ่นเคยมีแผนนะครับที่จะบุกโซเวียตทางฝั่งตะวันออก หรือไซบีเรีย เพื่อช่วยเยอรมนีเปิดแนวรบที่2 แต่ว่าการที่กองทัพญี่ปุ่นติดลมในจีนหนักขนาดนี้ทำให้เขาไม่สามารถระดมกำลังพลที่พอจะไปทำปฏิบัติการใหญ่ขนาดนั้นได้ พอญี่ปุ่นเปิดศึกกับโซเวียตไม่ได้เนี่ย สตาลินก็เลยสามารถถอนกำลังจากแนวรบด้านตะวันออก ไปช่วยต้านนาซีเยอรมนีในยุโรปได้เต็มที่ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเลย ที่ช่วยให้โซเวียตพลิกสถานการณ์กลับมาได้ในแนวรบด้านตะวันออก
โอ้โห ฟังดูแล้วการยืนหยัดสู้ของจีนนี่มันส่งผลเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลกเลยนะคะ ช่วยทั้งอเมริกาในแปซิฟิก แล้วก็ช่วยโซเวียตในยุโรปทางอ้อมด้วย
เป็นอย่างนั้นเลยครับ การตรึงกำลังทหารญี่ปุ่นไว้ในจีนเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องภายในของจีนอย่างเดียว แต่มันเป็นคุณูปการที่สำคัญมากๆ ต่อยุทธศาสตร์โดยรวมแล้วก็ชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุดครับ คือถ้าสมมุติว่าญี่ปุ่นสามารถเอาชนะจีนได้เร็ว หรือถอนกำลังส่วนใหญ่ออกไปใช้ที่อื่นได้เนี่ยสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 อาจจะแตกต่างไปจากที่เรารู้กันมากเลยก็ได้ครับ
แต่การยืนหยัดต่อสู้ที่ยาวนานแล้วก็ดุเดือดขนาดนั้น แน่นอนว่ามันต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือต้นทุนด้านชีวิตคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นด้านที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้เลย การต่อสู้ที่ยาวนานถึง 14 ปีเนี่ย จีนต้องสูญเสียชีวิตผู้คนไปเยอะมากๆครับ ตัวเลขประมาณการที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ ระบุว่ามีชาวจีนทั้งทหารทั้งพลเรือน เสียชีวิตจากสงครามนี้รวมกันสูงถึงราวๆ 35 ล้านคนครับ
35 ล้านคน ตัวเลขมันใหญ่จนจินตนาการตามแทบไม่ออกเลยค่ะ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมคะว่ามันเยอะขนาดไหน
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตัวเลข 35 ล้านคนเนี่ยถือเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตที่สูงเป็นอันดับ 2 เลยนะครับ ในบรรดาประเทศที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งหมด เป็นรองแค่สหภาพโซเวียตประเทศเดียวเท่านั้น ซึ่งเสียไปประมาณ 27 ล้านคน แต่บางการประเมินของจีนเองอาจจะบอกว่าสูงกว่านั้นอีก ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นขนาดของการเสียสละที่ชาวจีนต้องจ่ายไป ในการต่อต้านการรุกรานเลยครับ
แล้วทำไมความสูญเสียถึงได้สูงขนาดนั้นคะ โดยเฉพาะในส่วนของพลเรือนดูเหมือนจะเยอะมาก
ครับ ก็มีหลายปัจจัยประกอบกันครับ อย่างแรกเลยก็คือความโหดร้ายของสงครามเอง การสู้รบมันเกิดในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะ มีการทิ้งระเบิดเมืองต่างๆ หนักมาก อย่างที่สองคือนโยบายของกองทัพญี่ปุ่นเอง ที่มักจะใช้ความรุนแรงกับพลเรือน มีการสังหารหมู่หลายครั้ง อย่างที่นากิงที่เรารู้จักกันดี อย่างที่ 3 ก็มีเรื่องนโยบายเผาให้ราบ หรือ Scorched Earth ที่ทั้งฝ่ายญี่ปุ่น แล้วก็บางทีฝ่ายจีนเองก็นำมาใช้ทำให้เกิดการทำลายแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยไปเยอะ แล้วก็สุดท้ายคือผลกระทบทางอ้อม อย่างเช่น ความอดอยาก โรคระบาด อันนี้ก็ฆ่าชีวิตคนไปอีกเยอะมากๆ มันเป็นการต่อสู้ที่กระทบคนทั้งประเทศจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วรู้สึกหนักอึ้งแทนเลยค่ะ การแบกรับความสูญเสียระดับนี้มันเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้จริง ๆ มันตอกย้ำว่าการต่อสู้ของเขามันเดิมพันด้วยความอยู่รอดของชาติจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ การตระหนักถึงความสูญเสียอันใหญ่หลวงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่ใช่แค่เพื่อรำลึกถึงคนที่จากไป แต่เพื่อเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์ตอนนั้นให้รอบด้าน แล้วก็เข้าใจถึงราคาที่ต้องจ่าย เพื่อต่อต้านลัทธิทหารนิยมจักรวรรดินิยมครับ
ถึงแม้ว่าจะต้องเจอความยากลำบากความสูญเสียมหาศาลขนาดนี้ แต่ด้วยบทบาททางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ สุดท้ายจีนก็ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้นใช่ไหมคะ โดยเฉพาะจากทางอเมริกา
ถูกต้องครับ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจีนจะมีปัญหาภายในเยอะแยะเลย ทั้งความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชกกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจ ความอ่อนแอทางทหารถ้าเทียบกับมหาอำนาจตะวันตก แต่ว่าประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐเนี่ยเขากลับมองเห็นความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีนครับ
ที่เขาเรียกว่าแนวคิดสี่ผู้ยิ่งใหญ่หรือ Big Four ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือแนวคิดที่น่าสนใจมาก รูสเวลต์พยายามผลักดันให้จีน ซึ่งตอนนั้นก็คือในนามรัฐบาลก๊กมินตั๋ง ได้รับการยอมรับเป็นหนึ่งในสี่มหาอำนาจหลัก ที่จะชี้นำโลกหลังสงคราม ร่วมกับอเมริกาสหราชอาณาจักร แล้วก็สหภาพโซเวียตครับ
มันค่อนข้างน่าทึ่งนะคะที่รูสเวลต์ผลักดันเรื่องนี้ ทั้งๆที่จีนก็มีปัญหาภายใน มีความอ่อนแอทางเศรษฐกิจอย่างที่ว่า ตอนนั้นเขามองเห็นอะไรเหรอคะ
ครับ นักวิเคราะห์มองว่ารูสเวลต์มีวิสัยทัศน์ที่ไกลนะครับ เขามองว่าจีนเนี่ยซึ่งมีประชากรมหาศาล แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการต้านญี่ปุ่น จะเป็นเสาหลักสำคัญในการสร้างเสถียรภาพในเอเชียหลังสงคราม การดึงจีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแกนนำฝ่ายสัมพันธมิตร ไม่ใช่แค่ให้เกียรติ ยอมรับการเสียสละของจีนเท่านั้น แต่มันเป็นการวางหมากทางการเมืองด้วย เพื่อคานอำนาจต่างๆ ในภูมิภาค แล้วก็เพื่อสร้างระเบียบโลกใหม่ที่อเมริกามีบทบาทนำแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากบางฝ่าย อย่างเชอร์ชิลผู้นำอังกฤษที่อาจจะยังมองจีนด้อยกว่าอยู่ก็ตามครับ
อ๋อ แสดงว่าเป็นการมองข้ามปัญหาเฉพาะหน้า ไปดูภาพใหญ่ในอนาคต แล้วการยอมรับนี้มันส่งผลเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ หลังสงครามจบลงแล้ว
ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การที่จีนได้รับการรับรองสถานะให้เป็นหนึ่งใน 5 สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC ซึ่งก่อตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงครับ
การได้เป็นสมาชิกถาวรของ UNSC นี่มันสำคัญขนาดไหนคะ
มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยคือองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเรื่องสันติภาพ ความมั่นคงระหว่างประเทศ สมาชิกถาวร 5 ประเทศคือ จีน สหรัฐ สหราชอาณาจักร โซเวียต แล้วก็ฝรั่งเศส ไม่ใช่แค่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางโลกนะครับ แต่ยังมีอำนาจพิเศษที่เรียกว่าสิทธิยับยั้งหรือ veto power ซึ่งสามารถยับยั้งมติต่างๆ ของคณะมนตรีได้เลย การที่จีนได้ที่นั่งนี้ก็ถือเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการในระดับสูงสุด ถึงบทบาทและความสำคัญของจีน ในการร่วมต่อสู้และเอาชนะฝ่ายอักษะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ
เป็นการตอกย้ำสถานะของจีนในฐานะมหาอำนาจใหม่ในเวทีโลกหลังสงครามเลยสินะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นไม่นานสถานการณ์การเมืองในจีนจะพลิกผันไปก็ตาม หมายถึงสงครามกลางเมือง
ถูกต้องครับ แม้ว่าผู้แทนของจีนใน UN จะเปลี่ยนจากรัฐบาลสาธารณรัฐจีน ไต้หวัน มาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1971 แต่จุดเริ่มต้นของการมีที่นั่งถาวรเนี่ยมันมาจากการยอมรับบทบาทในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยตรงเลยครับ นี่คือมรดกสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการต่อสู้ของจีนในช่วงนั้นครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ พอเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การเป็นสมรภูมิที่เปิดศึกกับฝ่ายอักษะอย่างญี่ปุ่นก่อนใครในเอเชีย การต่อสู้ที่ยาวนานถึง 14 ปี การทำหน้าที่เหมือนเป็นฟองน้ำยักษ์ที่ดูดซับกำลังทหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไว้ ช่วยแบ่งเบาภาระให้พันธมิตรในแนวรบอื่น ไปจนถึงการเสียสละชีวิตผู้คนมหาศาลกว่า 35 ล้านชีวิต และท้ายที่สุดคือการได้รับการยอมรับในฐานะหนึ่งในมหาอำนาจผู้ก่อตั้งสหประชาชาติ มันทำให้เห็นภาพที่แตกต่างไปจากเดิมมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยการทำความเข้าใจบทบาทของจีนอย่างลึกซึ้ง มันช่วยให้เราปรับมุมมองที่มีต่อภาพรวมของสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้จริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของยุโรป หรือเรื่องของอเมริกาในแปซิฟิกเท่านั้น แต่สมรภูมิในจีนนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการต่อสู้ในภาคพื้นเอเชีย
การที่จีนสามารถยืนหยัดต้านทานการรุกรานของญี่ปุ่นได้นานขนาดนั้น โดยต้นทุนที่สูงลิ่ว เป็นปัจจัยชี้ขาดอย่างหนึ่งเลยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิญี่ปุ่น แล้วก็ชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุด การให้ความสำคัญกับบทบาทนี้ไม่ใช่แค่การให้ความเป็นธรรมทางประวัติศาสตร์นะครับ แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจพลวัตของโลกในศตวรรษที่ 20 ได้สมบูรณ์ขึ้นด้วยครับ
เป็นการสรุปที่ทรงพลังมากค่ะทำให้เห็นว่าเรื่องราวที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากๆ เอาล่ะค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราพิจารณาถึงการเสียสละอันใหญ่หลวงของจีนที่เราคุยกัน ทั้งชีวิตผู้คนความยากลำบากต่างๆ นานา และความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในการตรึงกำลังญี่ปุ่นเอาไว้ การที่เราได้ทำความเข้าใจบทบาทของจีนในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างลึกซึ้งมากขึ้นในวันนี้เนี่ย มันอาจจะช่วยปรับเปลี่ยนหรือให้มุมมองใหม่ๆ ต่อพลวัตของโลกหลังสงคราม แล้วก็ต่อตำแหน่งแห่งที่ หรือบทบาทของจีนในเวทีโลกปัจจุบันได้อย่างไรบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราแต่ละคนได้นำกลับไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะ